ดอกดอกจอกไหมคะ ดอกจอกไหมคะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ขนมดอกจอกไหมคะ
วันนี้ ได้เยอะไหม
วันนี้ก็ได้เรื่อยๆอยู่นะคะ มันมันได้เยอะอยู่แต่เหมือนไม่เยอะค่ะ มันเหมือนเต็มสระอยู่ แต่ว่ามันก็แตกตาแล้วนะไม่แน่น มองเห็นน้ำแล้ว
ทุกทีมันตันใช่ไหม
ใช่ มันมันมันแน่น พอเราเอาขึ้นมันก็เห็นไหมมองเห็นน้ำได้แล้วนะ
จ้า
เหมือนกับบอกเขียบตาแตกแล้วพี่น้อง
อืม
อืม ตอนนั้นบอกเขียบมันอ่อน ตอนนี้บอกเขียบตาแตกแล้วเว้ย มันก็งามเลยค่ะพี่น้องคล้ายๆขนมดอกจอก
อืม
เนี่ยขนมดอกจอกเห็นบ่งามงามตัว
อืม
ขนมดอกจอกไหมคะ สนุกดีพี่น้อง
อืม อืม
ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เป็นห่วงเป็นใยมันบอกคุณปน
จ้า
มันบอกว่า ผู้พ่อจ้างคน เสร็จซอย โอ้ย ขอให้หนูแดงได้ ได้อัน ประมาณว่าลองเฮ็ดเบิ่งก่อน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก่อน ถ้าเกิดว่าบ่ไหวก็จะค่อยเอาผู้อื่นเป็นผู้ที่พึ่งของเราอะนะ <laughs> แต่ว่าก็ลงมือเฮ็ดเบิ่งก่อน ว่าเฮาสิเฮ็ดได้หลายปานใด มันก็บ่ได้นั่นก็สนุกดีค่ะพี่น้อง วิทย์วิทย์ขึ้น อืม สนุกพร้อมนี่นี่บ่แม่นธรรมดานี่นะพี่น้องอืมได้แน่บ่ได้แน่
อืม
อันเที่ยก็ได้ชิ้นใหญ่พุ่นเด้
อืม
อันเที่ยก็ได้ชิ้นน้อย แต่ก็สนุกดีพี่น้องบ่ได้นั่นดอกออกกำลังกายไปในตัวค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยคือไทยประกันพวกบ่แม่น <laughs> ที่เป็นห่วงเป็นใยกันขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะลองเฮ็ดเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องเฮาลงลงมือเฮ็ดก่อนว่า มันเป็นจังได เฮาสิได้หลายปานใดเฮาสิรอดบ่ ถ้าเฮาเฮ็ดได้เฮาก็ภูมิใจเด้
อืม
อืม ภูมิใจในตัวเฮาที่เฮาสามารถที่จะ เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดนะคะมือมือละน้อยมือละน้อยว่างจาก นั่นเนาะเฮาก็มาเอาคืน นะคะ
อืมใช่พอมีเวลาอยู่
ค่อยๆเฮ็ดไปมันก็มันก็ได้หลายเติบเลยเด้พี่น้องแต่ก่อนมันหนาเด้เดี๋ยวนี้มองเห็นน้ำเป็นจุดๆแล้ว
อืมฝนลงเม็ดอีกแล้ว
มันงามพร้อมเด้เนี่ยก็ยังขนมดอกจอกตัว มันแพร่ออกเห็นบ่พุ่นนะ มันฝนเห็นบ่เนี่ย
จ้ะ
นี่พี่น้องเบิ่งนะมันแพร่ออกก็ยังเขาทอดขนมมันดอกจอก <laughs> เนี่ย เป็นจอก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 งามพร้อมนี้แต่ละไหนนี่บ่
อืม
บางบางบางช่อก็ใหญ่
อืม
ใหญ่งาม
เขาทำได้ยังไงล่ะ
อืมอันนี้ช่อน้อย
ธรรมชาติสวยงามมาก
ธรรมชาติค่ะ แล้วก็เป็นปุ๋ยพร้อมด้วยนะ เอาไว้เป็นเป็นปุ๋ยใส่ต้นมงต้นไม้ใส่ดอกมงดอกไม้ ใส่ พืช ผักผลไม้ ลงขี้งัวไปจักหน่อยก็เป็นปุ๋ยแล้วพี่น้อง แล้วก็เอาปุ๋ยธรรมชาติ
เริ่มดีแล้วพรุ่งนี้ก็คง
ค่ะ
เยอะกว่านี้ได้เยอะกว่านี้
ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้องลงมือเอาก็ลงมือเฮ็ดเบิ่งก่อนถ้าเฮาไหว เฮาบ่ไหวจั่งใดเฮาจั่งค่อยหาตัวซอยตอนนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก่อน <laughs> อย่าเพิ่งเอาคนอื่นเป็นที่พึ่งของเรา
อืม
ถ้าเกิดไม่ไหวแล้วค่อยเอาคนอื่นเป็นที่พึ่งของเรา
อืม
<laughs> แต่ตอนนี้ลองทำดูก่อนนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ เนี่ยเห็นบอกพี่น้องลองเบิ่งแต่มัน ม่วนเป็นอย่างนี้ตัวนี้
อืม
อืม เดี๋ยวออกกำลังกายใส่ขวาใส่ขวานะ
<laughs>
ท่านี่เอาทั้งซ้ายไปขึ้นอีกท่าหนึ่งเอาทั้งขวา
อืม
มันได้ได้ท่อกัน จะได้ไอ้กล้ามเนื้อท่อกัน
จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันต่อเด้อได้ขนาดไหน
ค่ะเขาก็ค่อยๆเฮ็ดไปตอนนี้ก็ฝนตกลิ้นต่อค่ะพี่น้อง ตอนแรกนึกว่าป่าบ่อน จะได้ได้ฝนตกลิ้นติดกัน
จ้ะ
ตรงนี้ก็เป็นน้ำนั่น
โอ้อย่าอย่าเหยียบเด้อ
บุบลงไปตรงนี้จะเลิกเลย
อืม อืม
เลิกมาก แต่ว่าทั้งฝุ่นทั้งฝุ่นก็เลิกคือกัน แต่ว่าโซนทั้งอีกท่าหนึ่งนั่นบ่บ่เลิกนะ
จ้ะพรุ่งนี้ติดตามต่อนะคะ
จ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็เบิ่งอีกว่าเราเฮ็ดได้หลายปานใดเนาะ
จ้ะ
แต่ตอนนี้เราก็ค่อยๆเฮ็ดไปก็ได้หลายเติบค่ะพี่น้อง
เสร็จจากเอาดอกจอกขึ้นจากสระแล้วก็มาตันทางหลวงบัดทีเนี้ยพี่น้องทางเข้านาทางเข้านามันจะมันน้ำมันจิหลากค่ะพี่น้องมัน มันบ่อนช่องช่องที่น้ำระบายเนี่ยมันมันตัน ก็เลยพากันนั่น มาขุดซั้นเดะพี่น้องมาขุดให้ทางน้ำมันไหลไปสะดวกแหน่เพราะว่ามันขังขังแล้วมันก็สิเฮ็ดให้ทางของเราเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะเดี๋ยวมันจะชะดินลงไป
ฝนตก
อืมฝนตกฝนตกก็ เพิ่นก็ไหลบ่ค่อยสะดวกปานใดค่ะพี่น้องก็เลยพากัน มาอั่นเอาจอบมาขุดให้เพิ่น ไหลไปให้สะดวกสะดวกมันจะได้บ่ได้เอ่อมาตรงทาง ทางจะได้บ่แฉะแล้วก็จะได้บ่เป็น หลุมเป็นบ่อปานใดเนาะค่ะมันจะได้แห้ง ให้เดินทางเข้านาสะดวกสบายกันซุผู้ซุคน งานทั้งงานราษฎร์งานหลวงพี่น้อง <laughs> นี่ทางเข้านาค่ะพี่น้อง เออฝนตกค่ะพี่น้องฝนตกก็เลยน้ำมันก็เอ่อจักหน่อยก็เลยเฮ็ดทางให้มันสะดวกจักหน่อยนะคะพี่น้อง ช่วยกัน เพราะเราต้องใช้ทาง เดินทางเข้าไปใน นาของเราเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดแล้วก็ช่วยกันดูแล ค่ะจั่งใดแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าที่ อ่าเป็นกำลังแรงใจให้กับหนูแดงพิมพาพรศิริมาโดยตลอดนะคะขอบคุณมากเด้อขอให้มีความสุขหลายๆโชคดีสุผู้สุคนเด้อจ้า